คู่นี้ชกกันในกติกาสากลนะ เอาละสามนาทีเท่านั้นครับ
ขอเดือดเดือดนะ โอ้โหกลับไปกูล้างเลยอุ้ยอายเลย
เฮ้ยเขียวหัวขาว
อะไรเนี่ยต่อ
แต่จะมี
ไปเลยต่อเลย
แข็งแกร่งไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เปิดเผยฝีมือมาเยอะครับ
อ้าวหัวไหล่มีปัญหาหรือเปล่าครับ
เอาละขอทีมแพทย์เข้าไป
เรียกทีมพยาบาลครับผม
เอาละแป๊บนึงนะครับ
โอ้ละโค
โอ้สุดยอดจริงๆครับเปิดมา สี่สิบห้า วินี่สาวกันไม่มีพักเลยนะครับ สุดยอดจริงๆคู่นี้
เช็คนะครับว่าหัวไหล่หลุดหรือเปล่านะครับแต่ดูลักษณะน่าจะไม่หลุดนะฮะ
น่าจะหวัง
แบงค์เลสเตอร์พยักหน้าบอกได้อยู่ได้อยู่ ยังได้หรือเปล่า
ครั้งแรกของแบงค์เลเตอร์นะครับที่ชกในแบบ official match แบบนี้
ตรงรักแร้เขาทาอะไรนะการบูนเหรอหรืออะไร วาสลีนอ๋อทำไมเป็นสีเหลืองอ่ะ
บอลบาบูบอกเอา กูไม่ไหวแล้ว กูอยากโชว์ skill คิงคองกูแล้ว
ทีมพยาบาลนะครับให้ ชกต่อบอกไหวครับผม
มาต่อ
โอเคปรบมือให้ทั้งคู่หนึ่งที
ครับ กรรมการเอ็นกลับเตะทั้งคู่ตาแตกเหมือนกันเดิม
นี่ไง
แบงค์เลสเตอร์ไปก่อน
แบงค์หรือบอลแบงค์แบงค์หรือบอล
เอ๊ะแต่ไอ้น้องบอกนี่ของจริงดูดิน้องดูของจริงดิของจริงดินี่เจอมันขนมนี่ดูพี่ดิน้องเลยมันจะมาเลย เอาละโอ้โหไอ้บอล
เอาแล้วนี่ไง โอ้ยคิงคองปะทะก็อดซิลล่าของจริงครับคู่นี้ครับ
ไอ้เอ้ย
อยากทั้งคู่ครับ
เอ้ยเปิดหน้าแล้วบอลบาบูบอกนี่สวมหมดแล้วแทงต่อยมาเลยน้องต่อยมาเลยพี่ต่อยให้ดู
นี่หมดแล้ว
ต่อยให้ดูแบงค์เลสเตอร์ยังไงแบงค์เลสเตอร์ยังไง
พี่แดงมันไม่ใช่เลยนะ
รอดหรือไม่ โอ้โหพี่ต่อยแล้วแบงค์เลสเตอร์ต่อยยังไม่ลงต่อยยังไม่ลง
กูขอตัดต่อยหน่อย ยังไงครับแบงค์เลสเตอร์ครับ
รับเยอะไปนะครับแบงค์เลสเตอร์ในจังหวะ
กำลังใจให้แบงค์เลตเตอร์หน่อย
ต้องบอกว่าน้องมีความตั้งใจนะไปฝึกฝนที่ค่ายมวยมานะเพื่องานนี้นะ
โอ้โหแกก็ไม่ใช่นักมวยอาชีพนะ
อ่าแต่เรื่องประสบการณ์นี่อาจจะเป็นรองบอลบาบูนะฮะเขาเป็นเจ้าสนามไฟท์คลับอยู่นะฮะคนนี้
นะฮะ แกเอาฮะแรงแกยังเหลือครับ แรงแกยังเหลือเขาบอกแม่คิดในใจแม่แบงค์อย่าเพิ่งยอม โอเคยก
ยกครับ โอ้
โอ้โหเราขอเอ็มเอ็มหน่อยพี่
ยสุดยอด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 
มีภาพดูแลด้วยนะครับขอบคุณครับสุดยอดครับ
ไม่ไหวนะไม่ไหว ไม่ไหว โอเค ภาพที่สวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวมารอดูคู่ต่อไปนะ